ทองคำก็ ทรงมัน มันลงแบบซิกแซกคุณอีก
ครับ
เออก็คือ ทองคำเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่ามันมันขึ้นมาอย่างเงี้ย หนึ่งสอง
อืมอืม
สามเนี่ยพักขึ้นสี่แน่นอน นะครับซึ่งตอนนี้เป็นแค่ A เรารอมันเด้ง B แต่เราต้องรอดูว่า B จะเด้งได้สูงกว่านี้หรือ B เด้งเตี้ยๆแล้วทุบ
อืม
อืมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าคลื่นสี่จะเป็นทรงไหน แต่โดยส่วนใหญ่คลื่นสี่มักจะออกข้างดังนั้นเราก็เลยไบแอดไปทางทรงนี้มากกว่า นะครับ
ครับ
ก็รอดูครับสำหรับทองตอนนี้ก็เทรดยากเพราะว่า
โอเค
มันเพิ่งจะจบคลื่น A แล้วก็กำลังฟอร์มเป็นคลื่น B ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะดีดได้สักเท่าไหร่ นะครับ ดีดได้แรงก็ดีดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาติดแนวต้านตรงนี้ ดีดทะลุก็ไป หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้แถวโซนเนี้ยมีลุ้น
ครับ
อ่าเนี่ย silver เห็นไหมฮะ ก็ gold and silver นี่มันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง ตอนที่มันมีอัตราเร่งขึ้นเนี่ยนะฮะมัน overbought มันออกไปนอก band เนี่ย เมื่อ overbought แล้วยังไงมันก็ต้องเข้าหาเส้นกลางฮะอย่างน้อย อาจจะหาเส้นล่างโดยด้วยซ้ำถ้ามัน bearish มาก แต่ตอนนี้เส้นกลางแตะแล้วขึ้นแตะแล้วขึ้นแปลว่าเป้าหมายคงอยู่ที่เส้นกลางเนี่ย คราวนี้ถ้าเราดู overbought แล้วลงเส้นกลางเนี่ยเราก็ดูอีกตัวหนึ่งก็ยังพอได้ลองดู ทองคำ เห็นไหมฮะทองคำนี่ overbought มหัศจรรย์เลย ทองคำนี่ถือว่าไม่แข็งเท่า silver ถ้ามันจะลงมาที่เส้นกลางลงนี่นะมันลึกเกินไป ใช่ไหมเหลือ สามพันห้าร้อย เนี่ย มันอาจจะลงมาที่เส้นบนขอบบน นะฮะถ้าลงมาที่ขอบบนปั๊บแปลว่าอะไรแปลว่ามันก็จะ sideway อย่างเงี้ยไปอีกไกล จนกว่าจะเข้ามาอยู่ในแถบเนี่ยมันถึงจะมีกำลังขึ้นใหม่ ก็แปลว่าอะไรมันอาจจะ sideway ต่อไปอีก ห้าหก เดือน ไกล เห็นไหมฮะในขณะที่ silver มันสวยกว่า เนี่ย มันอยู่ในเส้น support resistance trend line เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันลงมาหาเส้นกลาง ถ้าตามหลักของ mean reversal มันก็น่าจะครบ ฟังก์ชันของมันแล้ว ตัวนี้น่าจะขึ้นก่อน แล้วต่อไปเนี่ยถ้า silver ขึ้นเนี่ยนะฮะทองคำก็จะ sideway แต่ทองคำยังไม่ขึ้นนะเพราะฉะนั้น silver เนี่ยน่าสนใจกว่าทองคำ นะเรามาดูซิว่าตอนนี้เนี่ย silver มันแข็ง อย่างไงเมื่อเทียบกับทองคำ เราก็เอา เดี๋ยวนะ silver เอ็กซ์ เอ จี ยู เอส ดี นะ หารด้วย เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หารด้วยทองคำ นะครับ เพื่อจะดูกำลังของมันไม่ดูราคานะเนี่ย กำลังเป็นอย่างนี้ มันเขียวอยู่เนี่ยราคา silver เมื่อเทียบกับทองคำคือ silver เนี่ยหน่วยเป็นดอลลาร์เราเปลี่ยนเป็นหน่วยเป็นทองคำเท่านั้นเอง เราจะเห็นว่ามีกำลังมากกว่าทองคำตลอดเลย นะฮะแล้วตอนนี้ก็ มันลงมาด้วยกันทั้งสองตัวเนี่ยนะ silver อาจจะเริ่มลงมากกว่าทองคำหน่อยนึง ก็คอยดูตรงนี้ถ้ามันขึ้นไปอีกทีหนึ่งต่างคนต่างขึ้นนะอย่างที่ลุงบอกว่า silver เนี่ยมันจะขึ้นแต่ทองคำจะ sideway เนี่ย ก็น่าจะมีกำลังมากกว่าทองคำอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเทรด precious metal เนี่ย gold and silver เนี่ย ในอนาคตเนี่ยลุงคิดว่าน่าจะพิจารณา silver มากกว่าทองคำเพราะโอกาสลงมันถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วแต่ทองคำยังไม่ถึงยังอยู่ไกลเป้ามากเลยถึงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตลาดทองคำเนี่ยลองพิจารณาดูว่าถ้าจะเล่นเนี่ยลองพิจารณา silver ด้วยน่าเล่นมากกว่าครับ
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึงหนึ่งปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทย ถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อ แล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัด ไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไปสิ่งที่ผมชนะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงมาในนี้คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆมันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทาง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทยอย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทยมันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลงเมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาดคุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวในหนึ่งบทก็ได้